เทคนิคใช้ได้ น่าพอใจมาก ขอบคุณที่ชมค่ะ นายท่าน มานี่สิ ค่ะ ฉันจะเล่าเงื่อนไขเกี่ยวกับกฎของการอยู่ที่นี่ให้ฟังคร่าวๆ เชิญค่ะ นายท่าน เชิญอะไร ทำท่าอะไรเนี่ย ไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเมื่อกี้เลยเหรอ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ยิน น่าจะเป็นเพราะศักยภาพระดับ บี ของฉัน การโฟกัสแน่วแน่ มันช่วยเพิ่มความว่องไวต่อประสาทสัมผัส รวมถึงความเร็วเวลาตั้งใจคิดหรือทำอะไรบางอย่าง แต่ตัดการรับรู้ข้อมูลภายนอกออกหมดเลยค่ะ ฉันให้เธอมาตรงนี้เพราะมันมองเห็นตงซานได้ทั้งสามโซน โซนคฤหาสน์ โซนพื้นที่อยู่อาศัยระดับสูงบนไหล่เขา แล้วก็โซนชุมชนเล็กๆ ตีนเขา ฉันต้องการให้เธอเขียนกฎเฉพาะสำหรับแต่ละโซน ได้ค่ะ ฉันทำได้ เงื่อนไขมีอะไรบ้างล่ะคะ เงื่อนไขเหรอ ฉันค่อนข้างสนใจในศักยภาพของเธอแฮะ มาลองดูกันดีกว่าว่าเวลาที่เธอตั้งใจสัมผัสรับรู้ ไอ้ที่ว่าว่องไวต่อประสาทสัมผัสน่ะ มันจะไวขนาดไหน ค่ะ ฉันพร้อมแล้วค่ะ แน่วแน่ เช้าวันต่อมา ถึงฉันคนเดียวจะจัดการได้สบายๆ แต่ฉันอยากเร่งบ่มเพาะยอดฝีมือที่เชื่อถือได้ พึ่งพาได้ แล้วก็คอยปกป้องทุกคนตอนที่ฉันไม่อยู่ได้ คนที่มาที่นี่วันนี้คือคนที่ฉันคัดเลือกแล้ว เราจะมาอัปเกรดฝีมือกันเพื่อเป็นเสาหลักของโซนคฤหาสน์ พร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วครับ นายท่าน ลุกขึ้นเถอะ ให้ผู้ชายตัวล่ำบึกมาเรียกนายท่าน มันขนลุกยังไงไม่รู้ ต่อจากนี้ไปเรียกฉันว่า White Emperor ก็แล้วกัน ครับ White Emperor จะเริ่มแล้วนะ กระตุ้นภารกิจพิเศษ ผู้อาศัยในท่อระบายน้ำ ภารกิจเหรอ พวกเธอมีไหม มี ฉันได้เหมือนกัน เงื่อนไขภารกิจคือการกำจัดหนูกลายพันธุ์กับราชาหนูให้หมด แล้วหาแหล่งที่มาของการกลายพันธุ์ รางวัลจะให้ตามอัตราความสำเร็จ พวกเราก็ได้ภารกิจแบบเดียวกันครับ ไวท์เอ็มเพอเรอร์ ในนี้มืดจริงๆ ดีนะที่ฉันสั่งให้คนทำคบเพลิงไว้ แต่สะอาดกว่าที่คิดนะ ระวัง พวกมันมาแล้ว มากันเป็นฝูงเลย ทุกคนตามมา ตัวไหนไม่ตายก็ซ้ำเข้าไป ได้ไอเทมเป็นหนังหนูล่ะครับ น่าจะใกล้หมดแล้ว พวกเราไล่ทำความสะอาดมาสิบหกท่อ ทั้งสั้นทั้งยาว คงเหลืออีกไม่มากแล้วล่ะ อืม นั่นมาอีกแล้ว ดูเหมือนจะมาตัวเดียวนะครับ แค่ตัวเดียวเหรอ ดี ฉันขอลองมือหน่อย อย่าลืมตรวจสอบทักษะก่อนนะ ค่ะ เจาะข้อมูล มะ มันคืออสูร อสูรระดับเจ็ด ฉันดูรายละเอียดคุณสมบัติไม่ได้ รู้แค่พลังอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ความเร็ว สี่สิบ กว่า ส่วนร่างกาย ไว้ระวัง หืม รองเท้าบูทโรคระบาด อุปกรณ์ป้องกันระดับ บี ความว่องไวบวกห้า การป้องกันพิษ ลดเอฟเฟกต์พิษทุกชนิด ช็อก โรคระบาด หนึ่งทับห้า คุณสมบัติรอบด้านบวกหนึ่ง เงื่อนไขอุปกรณ์ผู้วิวัฒนาการระดับมากกว่าหรือเท่ากับห้า คำแนะนำอุปกรณ์รองเท้าบูทยาวที่ผู้ใช้โรคระบาดสวมใส่ เมื่อเผยแพร่ศรัทธาและความตายทุกหนแห่งที่ย่างก้าว โรคระบาดจะแพร่กระจาย อุปกรณ์เหรอ แถมเป็นเซตด้วย ไม่คิดว่าหนูเน่าเหม็นอย่างมันจะ drop อุปกรณ์เซตออกมาได้นะเนี่ย สวมอุปกรณ์ ถึงคุณภาพต่ำไปหน่อย แต่ถ้าสะสมได้ครบเซต ก็น่าจะแข็งแกร่งกว่าอุปกรณ์ทั่วไปในระดับเดียวกันหลายเท่า ราชาหนูโรคระบาดตายแล้ว ภารกิจก็เหลือแค่อีกอย่างเดียว คือหาต้นสาเหตุการกลายพันธุ์ ผ่านมาห้าท่อแล้วนะ ทำไมไม่เจอสักตัวเลย เดี๋ยว ดูดซับสปอร์โรคระบาดครั้งแรก แต้มไวรัสบวกสิบ ดูดซับโรคระบาดเสียบกระดูกครั้งแรก แต้มไวรัสบวกยี่สิบสาม ดูดซับโรคระบาดเนื้อเน่าครั้งแรก แต้มไวรัสบวกสิบห้า ดูดซับสปอร์โรคระบาดกลายพันธุ์สีเขียว เข้มครั้งแรก แต้มไวรัสบวกสิบสี่ ดูดซับโรคตายทมิฬครั้งแรก แต้มไวรัสบวกยี่สิบ อยู่ในท่อระบายน้ำมีโรคระบาดเยอะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าพวกไวรัสที่มาได้เป็นของที่ไม่เคยมีอยู่ก่อนการทดสอบจะมาถึงน่ะสิ แถมแต่ละโรคกับปริมาณไวรัสของมันก็มากพอจะเป็นอันตรายต่อผู้วิวัฒนาการด้วย ดูเหมือนสาเหตุการกลายพันธุ์น่าจะอยู่ข้างหน้าอีกไม่ไกลแล้ว ซ่งจือชงให้ทุกคนไปต่อไม่ได้ กลับออกไปข้างนอกด่วนเลย ค่ะ น่าสนใจชะมัด ได้แต้มไวรัสเพิ่มไวขึ้นทุกย่างก้าวเดิน ถ้าไปถึงแหล่งต้นกำเนิดจะได้ไวขนาดไหนกันนะ น่าจะเป็นตรงนี้ ที่นี่สำหรับฉันมันคือสวรรค์ของแท้ ศพเหรอ นี่เหรอ แหล่งกำเนิดไวรัสโรคระบาด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอ่านมังงะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ